ครับสวัสดีครับก็ ขอสื่อสารและก็ประชาสัมพันธ์ไปถึง พี่น้องลูกเสือชาวบ้านนะครับใน จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ เนื่องจากทาง ชมรมนะครับลูกเสือชาวบ้านของอำเภอทุ่งสงนะครับ จะจัดกิจกรรมวันกำเนิดลูกเสือชาวบ้านนะครับในวันที่เก้า สิงหาคมนะครับ ซึ่ง ทางคณะกรรมการดำเนินงาน นะครับก็จะ จัดที่ สวนพฤกษาสิรินธร นะครับ ทีแรกเราตั้งใจว่าจะมาจัดที่ ค่ายลูกเสือสำโรงนะครับซึ่งผมก็ทำหน้าที่เป็น ผู้อำนวยการนะครับโรงเรียนที่โรงเรียนชุมชนวัดสำโรงนะครับแล้วก็เป็น ที่ตั้งของค่ายลูกเสือสำโรงด้วยนะครับ แต่เนื่องจาก สถานที่นะครับ ที่จะรองรับนะครับพี่น้อง ลูกเสือชาวบ้าน ทั่วภาคใต้นะครับโดยที่ตอบรับมาร่วมกิจกรรมนะครับงาน วันกำเนิดลูกเสือชาวบ้านนะครับก็ประมาณ ห้าร้อย นะครับห้าร้อยคน นะครับซึ่งทางคณะกรรมการจัดงานก็เปลี่ยนสถานที่จากค่ายลูกเสือสำโรงนะครับไปที่ สวนพฤกษาสิรินธรนะครับซึ่ง เป็นสถานที่ที่มีความพร้อมนะครับมากกว่านะครับที่ค่ายลูกเสือสำโรงเพราะฉะนั้นนะครับก็ ขอประชาสัมพันธ์นะครับไปถึง พี่น้องลูกเสือชาวบ้านนะครับ ก็ขอให้ท่านนะครับได้ มาร่วมนะครับร่วม กิจกรรมนะครับ กับทางคณะของพวกเรานะครับกิจกรรมลูกเสือชาวบ้านนั้นนะครับก็กำเนิดนะครับตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสิบสี่นะครับวันที่เก้า สิงหาคมนะครับสองพันห้าร้อยสิบสี่ณปัจจุบันก็ห้าสิบกว่าปีแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็ เรายังทำกิจกรรมนะครับเพื่อที่จะสร้างความรักความสามัคคี นะครับแล้วก็ทำกิจกรรม เพื่อที่จะให้นะครับ พี่น้องนะครับใน จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับแล้วก็ในภาคใต้นะครับได้ทำกิจกรรมนะครับร่วมกันเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี ต่อสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ นะครับและก็ที่สำคัญนะครับลูกเสือชาวบ้าน นะครับกิจกรรมหนึ่งที่มีความ รักความผูกพันก็คือเรื่องความรักความสามัคคีนะครับเพราะฉะนั้น ก็ขอเรียนเชิญนะครับวันที่เก้า สิงหาคมนี้นะครับที่ค่าย ลูกเสือชั่วคราวนะครับสวนพฤกษาสิรินธรนะครับอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับขอบคุณมากครับ